วันนี้ ท่านบรรทุกแสงจันทร์มาให้ดูกันฟรีๆเลยครับ แล้วมาครับว่าต่อยแบบออมชมกันหรือไม่ดูครับดูดูลูกหนักครับ โอ้โห คู่นี้เขามีอะไรอยู่ในใจอะ เขามีอะไรอยู่ในใจ โอ้ มีตามน้ำนะครับมีตามน้ำก็ไม่เป็นไรครับ อ่าบอกว่าไม่ต้องตามน้ำต่อยเต็มๆกันเลยแต่มือกันใหม่นี่คือลูกผู้ชายครับสุภาพบุรุษของเราเลยครับ เอาละ เอากันแบบซึ่งหน้าครับต่อยน้ำกระฉูดน้ำกระจายต่อย เบียดเข้าไปเล่นหนักๆมีอะไรอยู่ในใจมีศอก ตัดแทงฟัน ฟันศอกฟันศอก โอ้โห โอ้ไม่ไหวครับ โอ้โหฟันศอกเข้าไปคางครับ กลางคางเลยครับ แผลเดิมเลยครับท่าน แล้วก็บอกตรงๆครับ คู่นี้โดนแบบเดิมอีกแล้วครับท่าน แก้มือไม่สำเร็จครับแล้วก็ไม่เป็นไรครับ โอ้โหขอเสียงปรบมือให้กับมวยคู่นี้เลยครับ